นี้บาซอนฮ้อนบ้านทาโพแล้วพี่น,อน้องเป็นบ้านใหญ่บ้านดังจเจริญขนาดแล้บ้านพาโพเนี่ยขักเม่อีห้องมกากกล้วยของที่เมื่อเนาะอ้เมืเอ่มอยไว้ผมมีคนแล้วเนาะ สบ,บายดีพี่น้องหมดสุขสุขนะตอนนี้มาสอนอยู่ที่บ้านนาโดนเมืองไซยุูทองแขวงสวรรณ์เขตผมเป็นนาโดนเมืองท่าแขกได้พี่น้องเลยตอนนี้มาซ้อนกาลังจะเดินทางไปบ้านทพาโพนะที่พาพี่น้องเขาไปเลาะไปเที่ยวตลาดนัดบ้านทพาโพที่อีกตลาดหนึ่งมาทางรัดบอไปทางเมืองมาซ้อนบอไปทางเทศบาลเมืองไซยุูท,ทองเพราะว่ามันไกลพี่น้องเลย มาทางรัดมาทางบ้านหน้าโดนประมาณ7-8กิโลเมตรเป็นทางเลาะเรียบไปตามทงไฮทงนาพี่น้องปาซอนกับผมเคยมา,าจ,จะเลือลองเบิ่งเนาะเพราะว่าไปทางบ้านพู่มมาเจดีไปทางเทศบาลเมืองไส้พูทองและมันมันไกลพี่น้องเลยใส้เวลาหลายกว่า วิทย์บาซ้อนกัอาชีพครับทางรักสามทิศห้ามอกระเทินเนาะวันนี้กับมีตลาดนัดอยู่บ้านท่าโพจนแล้วบมได้มาบ้านท่าโพก็เลยอยากมาถ่ายบรรยากาศให้ได้เบิ่งได้ส่งกันเป็นทางยินแดงเนาะพี่นอ้องเลาะเรียบไปตามทงไฮทงหน้าตามหัวนตามสวนแต่ก็ไปได้อยู่บ่มีคุม้มเป็นการณส้มวิวเที่ยวท่าธรรมชาติทงไฮทงหน้าไปน้ำเลยเนาะพี่น,น้องเซตบ้าน ทางสองแยกไปทางไหนเนาะอาจจะแป็นทางนี้แหละพี่น้องเอ้ยอาจจะแป็นทางนี้เพราะเป็นทาง,ทางใหญ่กว่าแยกเพื่อนั้นเป็นทางน้อยคอยเป็นทางข้าเจ้าที่ทางหน้าเอาอ๋อถูกบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยมีเทียงให้เที่ยงนะของพี่น้องชาวบ้านหน้าโดนเป็นทางกาเกียวเข่าแล้วสดๆหม่ๆ ชอบรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องเลยวิวทงไฮท,ทงหน้ามะนาวามาปล่อยกินหญ้ากินตอเฟืองเป็นปันเข้าเรียบร้อยเนาะไปกินข้าวไม้แล้วพี่น้องตอนนี้มาสอดฮอดบ้านสมสะอาดเนาะยังมาฮอดบ้านทาโเทพเถอะผิดกันน้อยยังสอดบ้านทาโพพี่น้อง ทางกระต,ะตุกกระทักเนาะมีปูมแน่ตอนนี้บารซอนฮอนบ้านทาโพแล้วพี่น้องเ,เป็นบ้านใหญ่บ้านดังจเจริญขนาดดะบ้านพาโพเนี่ยเส้นทางปูคอนรีตเลยเคลายคืออยู่ในตัวเมืองเลยพี่น้องบ้านทาโพไปเซอรอตลาดน้านหลนอะ ทุกเส้นทุกซอยทุกแจกคนผูกคนขีดมดอยู่ในบ้านทาโพเนี่ยเฮือนมันจะเฮือนหลังไง่ายๆพี่น้องอสุดยอดเลยคืออยู่ในเมืองเลยพี่น้องพักพักจะเล่นแห้งพี่น้องบานทาโพเปิ้งใส่กุ้ร้องทุกมุมทุกแจกผูกคนขีดมด ทางลงตลาดบ้านนี้พี่น้องเลยทางลงตลาดจะคิวทางไหนบ้านนี่อยออนเซ็นทางง่ายเลยพี่น้องเส้นทางเรียกแจมของจากนาครไกรส้อนพรวิหารหาเมืมงองไซรพูทองบ้านพาโพพี่น้องเนียซ้ำกับตัวเมืองนึงเลยพี่น้องทางจากเทศบาลเมืองไซรพูทองประมาณ6-7กิโลเมตรนั่นแหละเป็นบ้านใหญ่ เจอเลยตลาดมีห่างหานตลาดนัดแล้วพี่น้องเลยไปเบิ้งอาหารการกินน้องอดซีมี่ยังขายแน่ตลาดวายแล้วพี่น้องเลยมาคำพดตอนนี้ก็หาหมูย่างแล้วเนาะมีค่าคนมาเลาะกันเมื่อวันแล้วตอนนี้อ๋อคือบุมีคนตลาดเ่ยพาเลิกมันละบอกโอ้มาพอทันแล้วสิ<อ> <laughs> มาคำพด ในผ้ากับเก็บเครืค่องเก็บของเมื่อมื่อเหรอคนละเลาะกับโบมี่เหรอออผักกระดาวยี่หน่อยเนี่ยเขี่ยทรายเนาะมากระทิยนฟงเท่าไรสองห้าพัน ลอยอยเอาทองทหนึงบ้านทาพ,าาพทเฮานี่ส้นพาบุไทยป่าโอ้สมพอยินมสวัาดีบุไทยโอ้ยหมักชั่วงามขนาดเนาะมักชั่วผักการจองหอมป้อมกับปูเองบ่าผักผักสดสดทั้งนั้นเลยพูเองท่านเนบิสพลอยมากวายเท่านี้เนาะ ด้วยด้วยมาฮ้งก็ข้ายวะแม่โอ้โหไอ้แขอบใจขอบใจอ้เพชรทงทงอะไรมเพชรทงนี่ทงาตัวห้าพันชิพันโมมี่บอกชิพันโนี่แม่นมาทงหนึ่งใส่น้ำเดียวก็ได้ได้มันจึงประหยัดทง ผักชีพักหงมักกวยหอยมอบัวปันชิดปันขายมดมือเนาะแต่ว่าข้าะมาละวางสองสามโมงตอนนี้ก็หาเมงยังแล้วก็เลยบริอยากมีคนเพราะปานใจ เรี่องเข็บของทชออ่มเนาะอ้เมื่อไนะวค่ฮะผมมีนและนะ้นเนาะโดยโดยโดทาง <ไป S 3> พี่<ม>ซีนนี่อ,อก้กสนหัวมัหนเยอย่บองกหับมันเอ็นมันบมันยังะต้มเปือง้อเนี่ยนะถ้าต้มตปเพอยพอด้กินเลยลอยอยลยซีนแห้งกับบมีเนาะมีแต่นังม<อ>ัน โอ,อ้ีหองซีนแห้งนะครับเมื่อไก่มันยามันเหม็นอ๋อหมักทั่วให้หลายขนาดนานได้แล้วมือหน้าก่อนได้แล้วเย้ยมือหน้ามือหน้าเก็บเครื่องเก็บของสิมเมื่อเนาะสิมเมื่อแล้วนี่ยวิ่งน้ำเย็นคายบ่น้ำเย็นได้นะ บกาน้ำธรรมดาฮะเรมีเนาะโดยโดยมันเผากับมีกลับบ้านละบ่นเนี่ยกลับไว้ค่ะขายบนมือเนาะอยู่บ้านได้ ้อนจะสอนพูอโอ้ประมาณจากัจกจักจักอาที่หอเนเลยกบ่ล่ดรบาทางมีคุมลายบอม,มีคุมลายลา <laughs> บ่เขากวัวสิเมือทางนี่นะเนขายมดมือยองเลย ใายของกินซุกนอนอ่เนาะไข่ไข่ลูกบ่ะฮะไข่ไข่ขอไข่ข้าวกับบ,ม,บมี่่บมีมีเนาะโอ้เขาเมาเขาเมามเหลือสองทงกินได้บอกินได้กินลาเลยอหนเขาเมาอันไม่ยากนะหวานหวานเมัน<อ>บมีกะทิ ลักสิเอาอย่างขึ้นบอกเลยต้องมาแต่เว้นๆสักหน่อยพี่น้องเลยมาคำเลยไม่ค่าพอค่าคนขาเจ้าเลิกมือปะเนาะ้อก้อนบาทนะกลับก่อนพี่น้อง เพื่อสิคอถ้าแขกยานคำอยู่อะหนอแรงนะหมดทันละพี่น้องเลยมันระยะนี้แห้งคำไวพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดบ้านทาโพนเล็กๆน,น้อยๆพี่น้องเลยมาหมดทันตลาดซ้ำเน,ะน,นาะเอาคนขออภัย่ลายเจ้ากำล,ลังพิจตระล่าบาซอนเคยมาเลาเท่านึงตอนนั้นอาหารหลายของกินก็นหลายอโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มฮานีบ่าวสอนสิขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อน การหน้าพบกันไหมขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบาวสอนเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี